พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่นางฟ้า จงตอบด้วยค่ะ คุณกำลังต้องการที่จะเยียวยาหัวใจของคุณอยู่ใช่ไหมคะ อยากที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันพัฒนา มันดีมากขึ้น มันเติบโตมากขึ้น แต่หากมันไม่ได้ดั่งใจของคุณนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำนะตอนนี้ คุณจะต้องรู้จักการปล่อยวางนะคะ รู้จักการให้อภัยกับคนรักของคุณ ครอบครัวหรือบริวารของคุณนะคะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ ดึงดูดแต่พลังงานดีๆนะคะ กลายเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มันดีมากขึ้น ให้มันแนบแน่นมากขึ้นค่ะ แล้วความรักความสัมพันธ์ชีวิตรักของคุณนะคะ ก็จะกลายเป็นความรักที่โรแมนติกยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะพบเจอกับสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะคะ ครอบครัวของคุณก็จะคอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอนะคะ แล้วก็มันจะมีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่รอยยิ้ม ความรักความสัมพันธ์ มันจะยิ่งดีขึ้น แนบแน่นมากขึ้นนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆ ขอให้คุณได้พบเจอความรักดีๆนะคะ